วันนี้แป้งมีถ่าย product ตัวใหม่ น้ำพริกยกนิ้วสูตรหนึ่งคิดว่าถ้าจะเช่าสตูดิโอก็ใหญ่เกินไป แถมงบบานเบอะไม่ไหวค่ะไม่ไหว แต่เรามีเพื่อนไว้ทำไมล่ะ <laughs> ขออาศัยความสามารถเพื่อนนิดนึง เจ้าเพื่อนวันนี้คือชื่อแจนค่ะ และหน้าอย่างเจ้าแจนเนี่ยเรื่องความสามารถคือไม่ต้องพูดถึง ไม่ว่าเราจะต้องการความช่วยเหลืออะไรนางสามารถช่วยได้ทุกอย่างรักที่สุดเลยค่ะคนนี้เนี่ย แต่ก่อนเริ่มงานทุกอย่างกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง วันนี้เอากับข้าวมาฝากเจ้าแจนด้วยค่ะ น้ำพริกยกนิ้วก็ต้องเปิดให้กินก่อนเป็นคนแรก แล้วก็ทำทอดมันมาฝากด้วยมะม่วงกระปิหวานก็มา จริง ๆ มีน้ำเงี้ยวอีกด้วยค่ะ ไม่มีจังหวะได้บ่นหิวหรอก <laughs> น้ำพริกยกนิ้วสูตรหนึ่งตัวนี้จะเป็นน้ำพริกผัดหมูสับรับประกันความหอมหมูแน่นๆ รสชาติเผ็ดเค็มหวาน แล้วก็บวกรสชาติของน้ำมะขามแซมไปนิดหน่อย ลงตัวมากๆ พี่ๆคนไหนผ่านมาดูคลิปนี้แป้งจะส่งไปให้ลองชิมถึงบ้าน 5 กระปุกด้วยกันกติกาก็คือ 1. พิมพ์ว่าน้ำพริกยกนิ้ว ตามด้วยเหตุผลว่าอยากกินเพราะอะไรและจะกินคู่กับอะไรคอมเมนต์ไหนโดนใจเดี๋ยวแป้งทักไปหาส่วนตัวค่ะ มากลับเข้าเรื่อง วันนี้แป้งตั้งใจขับรถมาจากบ้านตั้งไกลเลยนะทุกคน อยากมาถ่ายรูปน้ำพริก แต่หลังจากกินข้าวเสร็จเท่านั้นแหละ ฝนสาดมาแบบโอ้โห นั่งรอเป็นชั่วโมงก็แล้วฝนไม่หยุดสักที ทีนี้ก็เลยคุยกับเจ้าแจนค่ะ ว่าเราอาจจะต้องย้ายสถานที่ คุยกันไปคุยกันมา สรุปว่าปิดจบที่ห้องเพื่อน เป็นห้องของเจ้าโยค่ะ เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งพอได้สถานที่มาแล้วปุ๊บแป้งกับเจ้าแจนก็รีบบึ่งรถไปช่วยกันคนละไม้คนละมือหอบของพลุงพลัง ส่วนทางเจ้าโยก็รีบ support ฉากหลังให้ค่ะ เป็นแค่กระดาษสี่เหลี่ยมสีน้ำตาลแผ่นเล็กๆ แต่เพื่อนๆคือเก่งมากๆ แล้วก็พยายามช่วยแบบสุดๆ ก่อนถ่ายแป้งก็จะ brief งานกันก่อน มีทั้งคุยถึงเรื่องคอนเซปต์ที่เราเตรียมกันไว้ และระหว่างที่คุยกันก็มีการจัดจานไปด้วยค่ะ รูปครั้งที่แล้วที่ถ่ายไปกับพริกแกงแดนก็เป็นคนถ่ายนะคะทุกคน คือเป็นงานฟรีแต่งานดีมาก <laughs> และด้วยความที่เราถ่ายกันเอง แป้งก็ให้เจ้าแจนเนี่ยใช้มือถือเครื่องเดียวของแป้งนั่นแหละ และด้วยความที่จะต้องถ่ายอาหาร ก็เลยต้องมีการจัดไฟแสงสีส้มนิดหน่อย ซึ่งก็เป็นคำแนะนำของเจ้าแจนอีกตามเคยค่ะ พรุ่งนี้วันที่ 17 กรกฎาคม แป้งเปิดตะกร้าเป็นวันแรก เป็นน้ำพริกที่ราคาย่อมเยาจับต้องได้ ไว้มาอุดหนุนกันนะคะ วันนี้ถ่ายรูปน้ำพริกยกนิ้ว เจ้าแจนเป็นคนถ่ายให้แล้วก็จัดฉากให้ทุกอย่าง เนี่ยส่วนใครคิดว่าแป้งเป็นเจ้าของล่ะ แป้งเป็นคนถือไฟค่ะทุกคนค่ะ <laughs> และการถ่ายวันนี้ก็มีหลายแบบมากๆ เจ้าแจนคือพยายามลองให้ทุกมุมเลย อย่างมุมนี้คือน้ำพริกไม่สามารถตั้งได้ เราต้องหาอะไรมาหนุนไว้ข้างหลัง พวกเราก็เลยใช้เป็นแตงกวาค่ะ เป็นลูกเล็กๆ พอดีพอดีมาหนุนไว้ด้านหลังแบบนี้เลย จากนั้นก็ถ่ายแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เปลี่ยนฉากไปค่อยๆเปลี่ยน จอมอนิเตอร์อะไรคือไม่ต้องการ รูปของทุกเซตที่จะต้องมาเช็คเนี่ยส่งตรงจากมือถือเครื่องเดียว กว่าวันนี้จะสำเร็จมาเป็นน้ำพริกหนึ่งกระปุก แป้งใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 2 เดือนเต็ม คือตั้งใจมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองชิม ไว้พรุ่งนี้มาอุดหนุนกันนะคะ